เรียกว่าสวยเก่งครบเครื่องเลยไม่ทำให้หลายคนแปลกใจว่าทำไมนักร้องหน้าใสสุดสวยอย่างแอลลี่อชิรญา นิติพนหรือว่าแอลลี่ถึงถูกยกให้เป็นลูกสาวแห่งชาติและเป็นตัวท็อป T-POP มีแฟนเพลงหลงเลิฟทั่วบ้านทั่วเมืองแจ้งเกิดตั้งแต่เพลงเดบิวต์ How to Love แต่ใครจะรู้ว่านักร้องสาวหน้าใสอย่างแอลลี่อชิรญา นิติพนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต่อให้สวยร้องเพลงเก่งเต้นเก่งขนาดไหนก็ยังเจออุปสรรคมามากมายพร้อมกับคำดูถูกบูลลี่ว่าเธอนั้นหน้าตาขี้เหร่ตั้งแต่เด็ก ซึ่งประเด็นนี้ทำเอาเหล่าบรรดาพิธีกรของรายการสามแซ่บซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาถึงกับปี๊ดเลยทีเดียวเมื่อแอลลี่ลูกสาวอดีตนักร้องดังยุค 90 อย่างอ่ำอมรินทร์ที่ตอนนี้เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นกลายเป็นนักร้องสาวขวัญใจวัยรุ่นในยุคนี้ออกมาเล่าว่าเธอนั้นถูกบูลลี่ว่าหน้าตาเธอขี้เหร่ตั้งแต่เด็ก แอลลี่ได้มาออกรายการสามแซบโดยมีพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยชมพู่อารยาและแอฟทักษอรและได้มีการเปิดเผยทุกเรื่องพร้อมทั้งเรื่องหน้าตาที่แต่ก่อนเคยโดนว่าหน้าตาไม่ดีมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งเป็นเรื่องที่ติดใจมาตลอด โดยในรายการหนุ่มกรรชัยถามว่ามีเรื่องอะไรท้อและหนักใจมากที่สุดน้องแอลลี่ก็บอกว่าช่วงที่แบบคนที่พูดหน้าตามากที่สุดแล้วเห็นคอมเมนต์ว่าหน้าตาไม่ดีตั้งแต่เด็กเลยและมีเยอะมากงานนี้ทำเอาแอฟทักษอรและชมพู่อารยาถึงกับต้องบอกว่าเดี๋ยวนะเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าชมพู่ถึงกับต้องพูดเลยว่าอยากเห็นหน้าคนเม้นต์หนุ่มกรรชัยก็ยังเสริมต่ออีกว่าอยากเห็นหน้าคนเม้นต์จริงๆเนอะ แอลลี่บอกว่าบางทีเห็นคอมเมนต์เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังตอนเด็กๆหน้าตาน่าเกลียดโตมาน่ารักขึ้นหนูก็เอ๊ะมันขนาดนั้นเลยเหรอหนูรู้สึกว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของเราทุกคนดูดีในแบบของตนเองทำไมคนเราถึงมีความคิดว่าทักทายแบบนั้นได้บางทีหนูไลฟ์อยู่ก็ทักว่าหน้าสดก็ไม่รอดเนอะซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ถึงกับออกอาการปี๊ดแล้วบอกว่าแล้วหนูไม่ถามกลับไปล่ะแล้วหน้าสดมึงอ่ะเป็นยังไงก่อนจะเล่าต่ออีกว่าเมื่อวานเพิ่งโดนคนทักว่าไปฉีดโบท็อกมาใช่ไหมคิ้วตั้งเฉียว ขณะที่หลังจบรายการดูเหมือนชาวเน็ตบางคนก็ฟังประเด็นไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ยังออกมาแซะกลางทวิตของแอลลี่อีกแต่งานนี้คงไม่คาดคิดว่าสาวแอลลี่อชิรญาจะขอออกมาฟาดบ้างตอบกลับคนแซะงานนี้ทำเอาลบหนีแทบไม่ทัน เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาแอลลี่ได้มีการเปิดโหมดฟาดคืนบ้างหลังถูกชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาแซะกลางทวิตเตอร์ว่าพูดจาน่ารำคาญจุดๆหาย #แอลลี่ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ quote ทวิตดังกล่าวและระบุว่าหนูหวังว่าหลังจากที่พี่ทวิตแล้วจะทำให้มีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะพี่เก่งมากเลยติดแท็กหนูถูกด้วย และภายหลังที่แอลลี่ออกมาฟาดคืนก็มีชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขณะที่ชาวเน็ตที่แซะเจ้าตัวก็ได้มีการลบทวิตต้นเรื่องออกไปแทบไม่ทันเลยทีเดียวหลังโดนทัวร์ลง กว่า 2 ปีกับเส้นทางที่เข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวสำหรับสาวหน้าใสอย่างน้องแอลลี่โชว์ให้เห็นแล้วว่าได้ทุกอย่างมาเพราะความสามารถแม้จะมีโชคช่วยบ้างแต่ท้ายที่สุดความพยายามที่ทุ่มเทอย่างสุดตัวเพื่อได้ทำในสิ่งที่รักจึงได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินเป้า แอลลี่เป็นที่จับตามมาตั้งแต่เด็กในฐานะทายาทศิลปินผู้เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความเป็นเด็กกล้าพูดกล้าแสดงออกทำให้เธอได้รับความรักมากมายจากมหาชนจนถึงวัยที่พอจะรู้ความเธอพบความเห็นมากมายที่พูดถึงเธอในโลกอินเทอร์เน็ตและคำตัดสินนั้นทำให้เธอเปลี่ยนไป ด้วยต้นทุนชีวิตที่มีแอลลี่สามารถเลือกเป็นศิลปินด้วยวิธีการที่ง่ายกว่านี้แต่เธอเลือกที่จะเก็บกระเป๋าไปฝึกฝนตัวเองอย่างหนักที่เกาหลีด้วยตัวคนเดียวเป็นเวลากว่า1ปีทั้งเรียนร้องเรียนเต้นเรียนภาษาเกาหลีและยังไม่ทิ้งการเรียนภาคปกติเรียนออนไลน์กับโรงเรียนที่อเมริกาข้ามคืนทุกวันแม้จะพอรู้มาบ้างว่าการเป็นศิลปินฝึกหัดที่เกาหลีนั้นจริงจังยิ่งกว่าฝึกนักกีฬาไลฟ์โค้ชของแอลลี่ไม่ใช่ครูสอนคนใดคนหนึ่งแต่นับรวมชาวเน็ตด้วยแม้จะอยากเก็บกระเป๋ากลับบ้านวันละหลายๆรอบแอลลี่ก็อดทนจนเดบิวต์เป็นศิลปินสมที่ตั้งใจ แอลลี่เคยเล่าว่าตอนเป็นเด็กที่เจอความเห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วทำให้รู้สึกไม่ดีแอลลี่ก็บอกว่าก็แค่เดินไปหาแม่ให้แม่อธิบายว่าทำไมเขาถึงพูดถึงหนูแบบนั้นเมื่อเข้าใจก็รู้ว่าทำยังไงถึงเลิกรู้สึกไม่ดีแต่การไปอยู่เกาหลีคนเดียวหนูไม่กล้าบอกทีมงานว่าหนูท้อแค่ไหนเพราะไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ เมื่อไม่มีใครให้เดินไปหาก็ต้องเก็บทุกอย่างไว้และรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลก ซึ่งตอนหลังเรามักจะหาอะไรดึงความสนใจเราไปที่อื่นถึงแม้จะชอบร้องเพลงและเต้นมากแต่ถ้าทำเยอะเกินไปก็เริ่มที่จะไม่ไหวถ้าไม่เล่นเกมก็จะทำขนมไปเที่ยวไปเดินเล่นเพื่อให้ความคิดนั้นหายไป
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ